เรายังคงอยู่ที่ขอนแก่นนะคะ แต่ว่าพักเรื่องของราคาผัก
ราคาสินค้าอ่าครับ
ไปก่อนนะคะ แต่ว่าจะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องของอุบัติเหตุกันหน่อยค่ะ โชเฟอร์ขับรถทัวร์หลับในค่ะ พาผู้โดยสารเข้ากรุงเทพชนท้ายหลังรถบรรทุก สิบแปด ล้อ ผู้โดยสารบาดเจ็บจำนวนมากค่ะ และนี่นะคะก็คือสภาพรถทัวร์นะคะ ซึ่งทางด้านร้อยตำรวจเอกยงยุทธสุพรหมพิทักษ์ค่ะ ร้อยเวรสอบสวนสภ.น้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะคะ ได้รับแจ้งเหตุนะคะว่าเกิดอุบัติเหตุรถโดยสารปรับอากาศสายกรุงเทพอุดรธานี ชนท้ายรถบรรทุกพ่วง สิบแปด ล้อนะคะ ที่บริเวณทางหลวงหมายเลขสอง ใกล้วัดคำหัวช้างบ้านมิตรภาพหมู่สิบ ตำบลม่วงหวาน อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะ สิบสอง ราย ซึ่งก็นำส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วค่ะ
จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุพบรถทัวร์โดยสารปรับอากาศหมายเลขข้างรถนะครับ สองสอง สองสาม มสอง หมายเลขทะเบียนรถนะครับ หนึ่งศูนย์ เก้าสี่สามหก นครราชสีมา ด้านหน้าซ้ายกระจกแตกชนท้ายกับรถพ่วง สิบแปด ล้อทะเบียน เจ็ดศูนย์ สี่ศูนย์แปดห้า เลยนะครับ ที่บรรทุกวัสดุรีไซเคิลคลุมด้วยผ้าใบมาเต็มคันรถ ทางด้านท้ายนะครับ ฝั่งขวาได้รับความเสียหายเล็กน้อย จอด จอดอยู่ที่ไหล่ทางนะครับ มุ่งหน้าขาล่องกรุงเทพมหานครครับ
จากการสอบถามนายจักรวาสุขพิพัฒน์ค่ะ อายุ สามสิบสี่ ปี พนักงานขับรถทัวร์ปรับอากาศนะคะ ก็แจ้งว่าตนเองเกิดอาการหลับในค่ะ
อืม
ทำให้ไม่สามารถเบรกรถทันนะคะ ขณะที่กำลังขับรถตามหลังรถบรรทุก สิบแปด ล้อนะคะ ก็เลยทำให้อุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นนะคะ หลังจากเกิดเหตุค่ะ ทางบริษัทรถทัวร์ก็นำรถทัวร์คันใหม่นะคะ มารับผู้โดยสารเพื่อเดินทางสู่ปลายทางต่อไป ส่วนผู้โดยสาร สิบสอง รายที่บาดเจ็บก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลน้ำพองค่ะ นี่นะคะ ช่วงนี้ก็ยังเป็นเรื่องของการเดินทางอยู่นะคะ ยังไงก็ระมัดระวังกันด้วยนะคะ